ฮัลโหลเออ E R E E O R E R O ฮัลโหลครับ เรา test stream เรา test stream กันอยู่ นะจ๊ะ ฮัลโหล test stream ครับพี่ครับ สวัสดีครับ โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ การติว วิชา อะไร โอ้ ไอ้เหี้ยปวดขี้ What the hell อ๋อ นี่ไงอยู่นี่ ปัก หมุด ปึ๊บ เอ้ย ใครมาดู อ่ะไม่มี ไม่มี ไม่มีนะ ไม่มี ขออนุญาตเทสไมค์เลย เอาละครับ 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 สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ไม่ได้เว้ย เอาเกมนี้มันแบบบางอย่างต้องใช้เมาส์กดไปได้ ก็งงเหมือนกัน